ก็คือถ้าไม่มีพี่คนนั้นเนี่ยเราจะเห็น pain point ไหมฮะ
ก็อาจจะไม่เห็นค่ะ
คือคือ คือคือคือเล่าให้ฟังถึงการทำงานของ Food Scientist นะฮะ
ค่ะ
ว่าทำงานยังไงหมายถึงว่าเหมือนนักวิทยาศาสตร์ไหมหรือว่า ลูกค้าหรือว่าอะไรโยนมาเราถึงวิจัย
คือตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เออเหมือนกับคือเรารู้สึกว่าเออถ้าเราจะมีสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งออกมามันจะต้องแบบมันควรจะต้องแตกต่างเนี่ยค่ะแล้วพอได้ยินคนใกล้ตัวมีปัญหาว่าผ่าตัดบายพาสหัวใจออกมาแล้วคุณหมอบอกห้ามทานกะทิมะพร้าวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ อืม ครับ
เออ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะงั้นเราก็ต้องมาหาในฐานะนักวิทยาศาสตร์เราก็ต้องมาคิดว่าเอาทำไมคุณหมอถึงห้ามทานกะทิมะพร้าวล่ะอ๋อเป็นเพราะว่ากะทิมะพร้าวมีไขมันอิ่มตัวอยู่สูงอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันไปทำให้คอเลสเตอรอลสูงขึ้นอะไรเงี้ยนะคะเราก็เริ่มจากตรงนั้นเราก็คือเราก็ต้องเอาอันเนี้ยมาปรึกษานักโภชนาการว่าเอาละถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราควรต้องเปลี่ยนเป็นอะไรเราควรต้องพัฒนาจากอะไรนะคะมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเราจึงเรียกเลือกเอาน้ำมันรำข้าวมาซึ่งเผอิญบ้านเราเนี่ยก็เป็นประเทศที่ปลูกข้าวแล้วมีน้ำมันรำข้าวด้วยนะคะแล้วน้ำมันรำข้าวเนี่ยก็เป็นน้ำมันที่เอ่อ
ครับ ครับ
เรียกว่าถ้าถ้าทานก็ไม่ไม่ทำให้เพิ่มคอเลสเตอรอลอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
ครับ
เราก็เอาจากตรงเนี้ยแล้วก็มาพัฒนาเพียงแต่ว่าความยากมันจะอยู่ตรงที่ว่า ด้วยความที่มันไม่ได้ทำจากกะทิมะพร้าวเองเนี่ยเราก็จะต้องทำยังไงให้มันยังให้มันมีสีขาวครีมเอาไปทำอาหารแล้ว แกงเนี่ยหน้าตาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพราะเพราะว่าตอนก่อนที่จะมีกะทิธัญพืช ฟอร์แคร์ เนี่ย คือคนที่ต้องการหลีกเลี่ยงกะทิมะพร้าวเขาก็จะไปใช้เป็นนมถั่วเหลืองนะคะหรือไม่ก็เป็นนมพร่องมันเนยซึ่งพอเขาไปทำแกงเขียวหวานไปทำพะแนงเนี่ยมันไม่ข้นมันเหมือนกับใช้แกงกะทิเขาก็ไม่อร่อยอยู่ดีอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตอบทั้งในแง่ของ
ครับ
รสชาติอาหารด้วยแล้วก็ประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยค่ะ
ครับก็คือ เอ่อคุณพิรมน จะทำธุรกิจใช่ไหมครับ จากเดิมเนี่ยเป็นฟู้ดไซ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็อ่าจบมานี่คือทำงานบริษัทหรือว่าทำธุรกิจเลย
จบมาทำงานบริษัทก่อนค่ะทำอยู่ Nestle นะคะแล้วก็ทำอยู่แผนก
อ่าฮะ
อาร์ แอนด์ ดี ค่ะ
ครับ
ก็เลยจะมี background เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย
แล้วก็วัน
ค่ะ
วันหนึ่งก็คิดว่าจะไม่อยู่เป็นลูกจ้างแล้วใช่ไหมใช่ไหมไอ้ตัวจุดเปลี่ยนเนี่ยใช่ไหม
จริงๆ จริงๆแล้วจุดเปลี่ยนเนี่ยไม่ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าจะออกจาก Nestle มาแล้วก็มาทำผลิต
ครับ ครับ
มาทำบริษัทที่ทำอาหารด้วยซ้ำไปอ่ะเผอิญตอนนั้นเนี่ยที่บ้านอยากให้มาช่วย
อืม
งานนะคะซึ่งเผอิญธุรกิจที่บ้านเนี่ยเป็นวัสดุก่อสร้างค่ะ
ครับ
แล้วก็พอทำอยู่ปีนึงเนี่ยคือรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเราอะค่ะก็เลยทำให้แบบมองหาแล้วก็เผอิญมีเพื่อนที่ที่ที่เล่าให้ฟังว่าเขามาเล่าให้ฟังว่าสามีเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีปัญหาตรงนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเอองั้นก็ลองมาคิดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็คือถูกบังคับออกเข้ามาช่วย Family Business มาช่วยกงสี แล้วไม่ชอบ
ประประประมาณนั้นจริงๆก็ไม่เชิงเพราะว่าประมาณว่าตอนอยู่เนสเล่เนี่ยก็ได้รับการโปรโมทแต่ต้องไปอยู่โรงงานที่ต่างจังหวัดคุณพ่อก็ไม่ยอมเห็นเป็นลูกสาวอย่างเงี้ยค่ะก็
ใช่ไหม อ่า ครับ อ่า ครับครับ
ทำงานหนักขนาดนี้มาทำผมที่บ้านดีกว่าแต่ที่บ้านคือขายอิฐหินปูนทรายเหล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะวัสดุก่อสร้างทั้งหมด
อ่า ซึ่งก็ไม่ได้ซึ่งก็ไม่ได้เหมาะกับเราอีกใช่ไหมฮะ
ใช่แต่แต่ถามว่าเราก็ได้เรียนรู้ในมุมธุรกิจในช่วงนั้นนะคะเพราะว่าตอนที่อยู่
ครับครับ ครับ
อาร์ แอนด์ ดี เราก็ไม่ได้รู้เรื่องธุรกิจอะค่ะ
ครับครับก็เลยเอาไอ้สิ่งที่เรียนมาเนี่ยมาบวกกับธุรกิจ ก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าจะไม่อยู่กงสีเนี่ยจะต้องทำอะไร
ใช่
หรือต้องทำเองจะต้องทำเองใช่ไหมฮะทีนี้จริงๆแล้วอันนี้ก็คือเข้าสู่ธุรกิจ
ใช่ ใช่ค่ะ
healthy healthy food อันนี้คือ healthy บวก
ค่ะ
food นะในประเทศไทยเนี่ยในประเทศไทยในตัวที่ทำง่ายสุดก็คือตัว
ใช่
food แต่ว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยก็จะเป็นพูดง่ายๆทำอาหารขายอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ๋อค่ะ
เป็น healthy เนี่ยก็ตอนหลังมันมี aging ไง
ค่ะ
อ่าจริงๆเมื่อสิบหกปีที่แล้วก็ยังไม่แรงขนาดนี้ใช่ไหมฮะ aging ก็คือไอ้ไอ้คนที่ที่เป็นเพื่อนของ
ใช่
เพื่อนเนี่ยก็คือเป็นสามีเพื่อนเนี่ยก็คือไม่ออกกำลังกายด้วย กินเนี่ยกินได้อยู่แล้วกะทิไม่เป็นไรหรอกแต่ต้องวิ่งอยู่บนลู่อะไรเงี้ยอาจจะไม่ออกกำลังกายด้วยใช่ไหมอาจจะมีคอเลสเตอรอลอะไรพวกนี้ใช่ไหม
<laughs> คือช่วงนั้นนะต้องบอกว่ากระแสของความคนรักสุขภาพอะมีนะคะมีแต่คนพูดตลอดเวลาแหละว่าต้องรักสุขภาพต้องออกกำลังกายแต่วันนั้นอะคือย้อนกลับไปนั่นคือแบบสิบเก้าปีที่แล้วอะค่ะเกือบยี่สิบปีเนี่ยคือคนไทยรักสุขภาพแล้วก็บอกว่ารักสุขภาพแต่ว่า
ครับ ครับครับ ครับ ให้คนไทยไม่รักสุขภาพนะ
<laughs> ใช่
ไม่รักสุขภาพดูบุหรี่สิไม่มีประเทศไหนนะ ที่บรรจุภัณฑ์เนี่ยจะบอกว่าอย่าซื้อมึงกินแล้วมึง มึงบริโภคแล้วตายนะบุหรี่ไม่มีประเทศไหนนะแล้วเรายังสูบมันอยู่เลย
ใช่
ทั้งทั้งที่มีอันนี้เราไม่เราไม่รักสุขภาพเรารักแต่ปาก
จริงๆค่ะอาจารย์
ประเทศไทยเนี่ยไม่รักสุขภาพนะฮะวิ่งเนี่ยวิ่งน้อยยิ่งวิ่งเยอะก็แต่ละชาติวิ่งนี่แหละวิ่งทุกวัน ใช่ไหม
ค่ะจริง
เราอะชอบแบบตามใจตัวเองตามใจปาก
จริงเลยป่ะใช่
อ่า อะไรพวกนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ อ่าเป็น food บวก healthy
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่ง healthy นี่ก็คือก็คือ aging ด้วย นะฮะ
ค่ะ
อันนี้เราทำเรียกว่าวัตถุดิบที่ใช้ใน การทำอาหารแล้วก็น่าจะเป็นทำขนมด้วยเปล่าก็ไม่รู้นะส่วนใหญ่ทำอาหารนี่แหละ
ทำอาหารค่ะแล้วก็ทำขนมบ้างค่ะใช่ลูกลูกค้าเรามีหลายคนก็เอาไปทำเป็นขนมไทยอะไรอย่างเงี้ยด้วยเหมือนกัน
ทำอาหารเป็นหลักเลย อ่าฮะขนมมันก็มีใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่ก็คืออาหารคือพวกแกงนี่แหละ
ใช่ค่ะ
กะทิเนี่ยก็คือแกงใช่ไหมฮะแล้วก็
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือคือถ้าพูดพูดตรงๆพูดว่าเป็นน้ำอัดลมเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็เป็นหญ้าหวานนะ
อืม
นะเพราะว่าน้ำอัดลมมันมีน้ำตาลไง กินไปมากๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็น
ค่ะ
โรคต่างๆเยอะใช่ไหมก็เอาหญ้าหวานมาแทนใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกับเป็นหญ้าหวาน เพราะมันไอ้น้ำตาลมีส่วนผสมสำคัญของน้ำอัดลมไงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือเราทำ กะทิธัญพืชนะฮะไอ้ตัวนี้เนี่ย ยี่ห้อนะฮะ Tasty Fit ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ามีตัวเดียวป่ะอ่าอ่าไอ้
ใช่ค่ะ Tasty Fit
four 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 care เนี่ยเป็นชื่อบริษัท corporate นะแต่ถ้าเป็น
ใช่ค่ะ
product brand เนี่ยคือ Tasty Fit กะทิธัญพืชนะฮะ
ค่ะ
คว้าสุดยอดนวัตกรรมนะฮะท่านผู้ฟังครับ Seven Innovation Award คือของ เซเว่น อีเลฟเว่น นี่แหละนะใช่ไหม
ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ดนะแต่จริงๆน่าจะคว้ามาหลายรางวัลแล้วมั้งไม่ได้มาเฉพาะอันนี้มั้งใช่ไหมเราทำมาต้องสิบหกปี
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็ได้รางวัลกลุ่มที่เป็นนวัตกรรมค่อนข้างเยอะค่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เราจดอนุสิทธิบัตรด้วยค่ะอาจารย์ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือ ครับ อ่าครับผมแต่เนี้ยเอ่อเล่าไอกระบวนการหน่อยอันนี้ก็คืออันนี้จริงๆก็คือสามอันนะท่านผู้ฟังครับก็คือ C Solve Scale นะเวลาเราทำมันมีเป็นชื่อหนังสือเล่มหนึ่งนั่นแหละของอาจารย์ที่ทางเรื่อง entrepreneurship นะกระบวนการคิดก็คือคุณต้อง seeing ก่อนนะฮะคือเวลาเราจะทำอะไร
อืม
C ก็คือ C ก็คือ C C pain point อะไรอันนี้ก็คือ pain point ใช่ไหมฮะ
อืม
เราเป็นตัวแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะเราเป็นตัวแรก
ก่อนหน้าเรามีแม้กะทิที่ทำมาจากธัญพืชเนี่ย
ไม่มีค่ะ
เออใช่ไหมฮะซึ่งก็แปลกนะเพราะว่าฟู้ดไซน์บ้านเรานี่ก็เยอะ เมื่อก่อนมีแต่มหาลัยเกษตรแต่ตอนหลังนี่มีต้องหลายมหาวิทยาลัยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออและไอ้กะทิเนี่ยก็เป็นวัตถุดิบสำคัญมากในการทำอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งแกง แต่ว่าก็ก็ไม่มีใครคิดอย่างนี้ใช่ไหม C C แล้วก็ Soul ใช่ไหมอย่างเมื่อสักครู่นี้คือ Soul นะฮะและตอนนี้เอ่อเดี๋ยวเราจะคุยเรื่อง scaling ใช่ไหมฮะทีนี้พอทำออกมาแล้วเป็นไงฮะ
ค่ะ ก็ช่วงแรกๆต้องบอกว่ามีความยากเยอะค่ะอาจารย์เพราะว่าพอเราทำผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นคือเรียกอะไรเป็นเอามาใช้แทนกะทิแต่ไม่ได้ทำจากกะทิเอาเอาเรียกว่าตั้งแต่ตอนจดทะเบียนอย.อย่างเงี้ยค่ะอย.
ครับ ครับ
ก็งงแล้วว่าจะให้เรียกว่าอะไร
ครับ
ค่ะก็
สิ่งเทียมกะทิ
<laughs> ตอนแรกอย.จะให้ใช้คำว่ากะทิเทียมหรืออะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบตายแล้วเราจะขายได้เหรอถ้าเราใช้คำว่าเทียมอะไรเงี้ยค่ะก็
ครับ
เลยพยายามคุยกับอย.ว่าเนี่ยอย่างเรายังใช้คำว่านมอ่ะกับนมวัวนมถั่วเหลืองใช่ไหมคะทำไมเราจะใช้คำว่ากะทิกับกะทิเป็นกะทิมะพร้าวกับกะทิที่ทำจากธัญพืชไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 ครับ
ก็เลยจนกระทั่งโอ้โหกว่าจะได้ใช้คำว่ากะทิธัญพืชอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เรียกว่าต้องพยายามอธิบายหลายรอบอยู่นะคะแล้วก็พอถึงจังหวะที่พอเราเริ่มจริงๆต้องบอกว่าแรกๆเนี่ยตอนที่เราตั้งใจทำเนี่ยเราเราไม่ได้คิดถึงว่าเราจะมาเป็น
ครับ
retail เลยค่ะอาจารย์เราคิดว่าเราอยากจะไปแค่
ครับ บี ทู บี
ขายให้กับโรงพยาบาลเพราะเรามองว่าตรงนั้นเป็นเป็นจุดที่มีความต้องการแน่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับอืม
เราก็ทำเป็นเหมือนกับเป็นถุงเป็นเบ้าใหญ่ๆเลยค่ะแบบ
อ่า
หน้าตาน่าเกลียดนิดหน่อยนะคะเป็นแบบอุตสาหกรรมอะค่ะขายเข้าแผนกโภชนาการของโรงพยาบาล
ครับ ครับ ครับ
แล้วปรากฏว่าพอเราไปขายปุ๊บเนี่ยคือตรงนั้นเป็นเป็นเรียกว่าเป็นกลุ่มคนที่เขามองว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเขา
ครับ
นะคะเขาก็แบบเอ้ยอ้าวมาผ่าตัดหัวใจแล้วหมอบอกว่าห้ามกินกะทิเอ้าทำไมอยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลเอาเอ่ออาหารที่เป็นแกงกะทิมาเสิร์ฟในห้องได้ยังไงก็ถึงขั้นแบบ โวยวายกันเลยค่ะแล้วก็นักโภชนาการก็ต้องขึ้นไปอธิบายแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้องว่าอันเนี้ยไม่ใช่กะทิมะพร้าวนะแต่ว่าทำจากธัญพืชนะคะแต่งั้นพอพอจากนั้นอ่ะพอคือตอนแรกโรงพยาบาลที่เราขายที่แรกเนี่ยคือโรงพยาบาลกรุงเทพเขาก็มีคนไข้จากหลายจังหวัดเนี่ยค่ะ
ครับ
พอจะกลับบ้านปุ๊บเขาก็ไปขอซื้อจากแผนกโภชนาการว่าเขาขอซื้อกลับไปทำกินที่บ้านได้ไหม
ครับ
จนฝ่ายโภชนาการก็เลยมาบอกเราว่าให้ไปทำขายข้างนอกเถอะ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราไปวางขายข้างนอกจริงๆสำหรับกลุ่มคนที่ไม่ใช่แบบมีนีดขนาดนั้นนะคะเขาก็จะแบบมันอร่อยหรือเปล่าอันนี้อันนี้ก็จะเป็นจุดที่สำคัญเลยที่เราก็จะต้องเวลาเราไปชงชิมเรียกไปไปสาธิต
ครับ อ่า ครับ
ที่ร้านไหนก็แล้วแต่เราต้องทำอาหารให้ชิมเลยเพราะทุกคนจะถามว่ากะทิที่มันไม่ได้ทำจากมะพร้าวแล้วมันจะอร่อยเหมือนเดิมไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ที่อย่างที่อย่างที่เมื่อกี้เรียนนะคะอาจารย์ว่าคนเรารักสุขภาพรู้แหละว่าอันนี้ดีกว่าแต่ถ้าไม่อร่อยฉันก็ไม่กินอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความความยากตรงนี้เราก็จะต้องเราก็จะเจอกับปัญหาของการที่ต้องสื่อสารว่ากะทิธัญพืชคืออะไรแล้วตกลงมันอร่อยหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า ครับ แล้วแล้วแล้วตอนที่ทำออกมาจากห้องแลบเนี่ย
ค่ะ
เรา เราทดลองทำอาหารก่อนที่จะส่งไปที่โรงพยาบาลไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
อ่า
ช่วงช่วง step ของการทำ prototype เนี่ยมันเหมือนแบบทำในเริ่มทำในครัวเลยนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ลอง test กันเองก่อนเอามาทำแกงลองทำพะแนงลองทำขนมหวานลองหลายๆเมนู
ครับ
เราคิดว่าเราค่อนข้างพึงพอใจละ
ครับ
เราก็เริ่มไปทดลองผลิตเป็นสเกลเล็กๆในโรงงานอย่างเงี้ยค่ะเราพอได้ตัวอย่างมาเราก็จะเอ่อซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยเราจะมีการเหมือนกับติดต่อหาลูกค้าไว้ประมาณหนึ่งอย่างกลุ่มโรงพยาบาลนี้ค่ะก็จะคุยกับนักโภชนาการไว้ก่อนแล้วพอเราได้ตัวอย่างมาเราก็ส่งตัวอย่างให้ฝ่ายโภชนาการของโรงพยาบาลเนี่ยเขาทดลองใช้
ครับ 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 อืม
พอเขาทดลองใช้ช่วงแรกเขาก็อาจจะบอกว่าเออกลิ่นน้ำมันรำข้าวมันแรงไปหน่อยนะกลิ่นมันยังไม่ค่อยเหมือนนะความมันมันยังไม่ได้นะอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องมีการพัฒนาและปรับปรุงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับนะฮะ
ค่ะ
ก็คือก็คืออันนี้คือเป็นกะทิที่ไม่ได้ทำมาจากมะพร้าว
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้ถ้าจะพูดก็คือว่าใครบอกว่ากะทิต้องทำจากมะพร้าว อันนี้ก็คือกะทิทำจากธัญพืชใช่ไหมฮะปกติเนี่ยกะทิอันตรายเพราะว่ามันมีอะไรนะฮะ
ใช่ มีไขมันอิ่มตัวเยอะค่ะสังเกตง่ายๆค่ะอาจารย์เวลาเราทานลอดช่องที่ทำจากกะทิมะพร้าวค่ะแล้วเราใส่น้ำแข็งไปอาจารย์จะเห็นมันจะมีไข
อ่า ครับ ลอยขึ้นมาเลยนะ
ลอยขึ้นมาใช่แข็งๆเนี่ยก็คือมันมันจะเอ่อมันก็จะเป็นส่วนตัวที่เป็นเรียกว่าไขมันอิ่มตัวนะคะซึ่งในงานวิจัยหลายๆงานวิจัยเนี่ยก็จะบอกว่าการที่เราทานเอ่อ
อ่าฮะ อ่า
ไขเอ่อไขมันที่มันเป็นไขมันอิ่มตัวเข้าไปมากๆเนี่ยร่างกายเรา มันจะเปลี่ยนตรงนั้นอะให้กลายเป็น แอล ดี แอล คอเลสเตอรอล
ครับ
นะคะซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลตัวไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ไขมันเลวนะจะกินไขมันดีก็ต้องไปกินจากถั่วน้ำมันรำข้าวอะไรทำนองเนี้ยก็คือร่างกายเรามีไขมันสองประเภทไขมันเลวไขมันดี
ใช่ ใช่ ค่ะใช่
หน้าที่เราคือลดไขมันเลวไปเลิกมันคงไม่ได้คงมีบ้างแล้วก็เพิ่มไขมันดี
เพิ่มไขมันดี ใช่เลยค่ะ
นี่กะทิเนี่ยคือต้นเหตุไขมันดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารก็เลิกกินแกงไปเลย ก่อนหน้าที่จะมีเนี่ย อันเนี้ยถ้าคนไม่วิ่งนะถ้าคนไม่ออกกำลังกายนะก็คือเลิกไปเลยไม่ต้องกินแกง
ใช่แต่แต่
นะ ก็ไม่ต้องกินลอดช่องไปเลยนะฮะอะไรทำนองเนี้ยนะฮะแต่หลังจากที่มี
ใช่
Tasty Fit นะฮะท่านผู้ฟังครับชื่อแบรนด์นะฮะ
ค่ะ
Tasty Fit ก็คือ Taste ก็คือรสชาตินี่แหละ นะแล้วก็แล้วก็
ค่ะ
T A S T A S T I F I T
ค่ะ
Tasty Fit กะทิธัญพืชเนี่ย
ค่ะ
หมดปัญหาในการกินอาหารที่ต้องใส่กะทิ คือพูดได้ง่ายเหมือนโค้กซีโร่แหละอันเนี้ยนะ
<laughs>
ไอ้กินโค้กแล้วกลัวน้ำตาลเนี่ยมึงไม่เป็นไรก็กินโค้กซีโร่ไปนะฮะแต่ว่ามันก็จะมีไอ้พวกโซดงโซเดียมอะไรก็ไปออกกำลังกายบ้างกันละกันใช่ไหมฮะนี่ launching ไป
ใช่
launching ไป บี ทู ซี คือคือคือแล้วแล้วอันนี้ของเราไม่มีไขมันเลวเลยใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
อ่าฮะอ่า
ก็จะเป็นไขมันไขมันดีค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยเราเราก็จะมีแบบได้ตราสัญลักษณ์จากมูลนิธิหัวใจเงี้ยค่ะ มี research ค่อนข้างเยอะว่าเออมันช่วยลดเอ่อไขมันตัวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับอันนี้ก็คือไอ้ target เนี่ย พุ่งไปสู่ อ่า อันนี้ก็ตอนแรกคือผู้ป่วย
ใช่
ผู้ป่วย
คนที่มีปัญหาใช่
คอเลสเตอรอลสูงโรคหัวใจอะไรทำนองเนี้ยซึ่งก็มีเยอะนะ
ค่ะ เยอะมากค่ะ
อ่าเยอะนะแต่ว่าคนที่จะกินได้เนี่ยก็ต้องอยู่ในพูดได้ง่ายก็มีประกันนะ หมอก็จะบอกใช่ไหมคือคนที่มีประกันนะเพราะว่าอันนี้มันผ่าตัดทีนึงก็เป็นล้านนะนะ
ใช่
เออนะฮะ
ต้องบอกว่าเป็นโรคคนรวยค่ะอาจารย์
อ่าคนจนก็มีแต่ว่าหมออาจจะไม่อาจจะไม่ได้บอกมากเพราะว่า อะไรทำนองนี้ใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นกลุ่มกลุ่มเฉพาะที่มีเยอะแต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่มาก นะฮะเพราะไม่ใช่ทุกคนเนี่ยจะรู้ นะฮะ
ค่ะ
แต่นี้อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่เรียกว่า aging ยังไม่เป็นโรคหรอกใช่ไหมแต่ว่า
อืม อืม
aging ก็คือเรียกว่า จริงๆที่จะพูดแบบก็ไม่ได้แบบว่าแก่นะหมายถึงว่าต้องเตรียมตัวนะก็คือสักสี่สิบกว่าเป็นต้นไปเนี่ยคือต้องดูแลสุขภาพมากๆใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าคุณจะกินตามปากเนี่ยคุณต้องออกกำลังกายต่อเนื่อง สามสิบนาทีต่อวันอย่างน้อยวันเว้นวันอะไรเงี้ยเขาก็จะมีใช่ไหมฮะแล้วก็จะต้องมีหัวใจเต้นเท่าไหร่อะไรทำนองนี้อันนั้นก็คุณพอจะกินได้ใช่ไหมแต่ถ้าคนไม่ออกกำลังกายแต่ว่าตามใจปากเนี่ยต้องคุมเรื่องอาหาร
ใช่ ค่ะ อืม
มีสองเรื่อง
จริง มีอีกส่วนหนึ่งด้วยนะคะอาจารย์มีเรื่องของกรรมพันธุ์ด้วยค่ะต้องต้องต้องเรียนว่าบ้านเราอะค่ะมีคนที่มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยประมาณหกแสนคนเลยนะคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วอะอย่างตอนที่แรกๆที่สินค้าเราออกไปเนี่ยค่ะอาจจะไปถึงกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยก่อนทีเนี้ยผู้ป่วยเนี่ยบางบางคนก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแหมมันมีสิ่งที่มาตอบละแต่คนที่เหมือนกับพ่อแม่พ่อแม่อายุห้าหกสิบใช่ไหมคะแล้วมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจไขมันอยู่ต้องไปผ่าตัดบายพาสหัวใจก็ดีอะไรก็ดี
ครับ ครับ
คนที่ดูแลคือรุ่นลูกซึ่งลูกเนี่ยอายุประมาณสามสิบถึงสี่สิบ
ครับ
ใช่ไหมคะเขาก็มองแล้วตายแล้วพ่อแม่เป็นงั้นเนี่ยโรคเหล่านี้มันเป็นโรคทางพันธุกรรม
ครับ
ถ้าพ่อแม่เนี่ยโดยทั่วๆไปเนี่ยคือคิดว่ามันมันสองส่วนหลักๆนะคะคือกรรมพันธุ์หนึ่งสองก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วอาจารย์สังเกตดูบ้านไหนทานแบบไหนอ่ะเขาก็จะทานกันแบบนั้นนะ
ครับครับ
เป็นพฤติกรรมการรับประทานอาหารด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพ่อแม่ทานแบบนี้ลูกก็มักจะชอบทานแบบนั้นนั้นพอเขาก็จะเห็นแล้วว่าพ่อแม่อายุห้าหกสิบหกสิบเจ็ดสิบเริ่มเป็นโรคเหล่านี้ตัวตัวเขาก็จะเริ่มมองแล้วว่าเฮ้ยเขาก็มีโอกาสที่จะเป็นนะคะแล้วโรคเหล่านี้มันจะมากันเป็นเขาเรียกเป็นคณะค่ะมันจะมีหัวใจเบาหวานไตนะคะมันจะมาด้วยกันคือพอเป็นโรคนึง
อ่า ไปเริ่มจากความดันก่อนความดันเบาหวานหัวใจ
ใช่มันก็จะมาเขาเรียกเบาหวานและคณะหัวใจและคณะอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะ ครับครับอืม
ก็จะต้องระวังตัวมากขึ้นเนี้ยค่ะ
ก็ก็คืออันนี้เดี๋ยวต้องต้องเลิกกินพะแนงแล้วเพิ่งสองวันนี้เพิ่งซื้อพะแนงมา
อาจารย์ทานเทสซิฟิตได้ค่ะ
เออผมไม่ได้ทำเองไง อยู่อยู่กันบรรดาประเด็นประเด็นของ
อ๋อค่ะ
คนสมัยนี้ก็คือว่ามันไม่ได้ทำเองไง
อืมค่ะ
เนื่องจากว่าเมื่อเราอยู่คอนโดเงี้ยมันก็ยุ่งยากที่จะทำใช่ไหมหรือว่าบางคนทำงานอย่างเงี้ยกลับไปนี่ก็จะไม่ก็จะแบบแทบจะต้องนอนอยู่แล้วจะมานั่งทำแล้วก็บางทีก็ทำไม่อร่อยด้วยใช่ไหม
อ่า อืม อืม ค่ะ
อันนี้มันก็จะมี อะไรพวกนี้อันนี้ที่ที่พูดนี่ก็คือว่า preventive
ใช่ใช่ค่ะ preventive
แต่นี้ที่นี้ที่คุยคือคนที่เป็นแล้วใช่ไหมกับคนที่
ค่ะ
แล้วก็ผู้นักออกกำลังกาย
อืม
นักออกกำลังกายเนี่ยจะโค้ชบอกเลยนะ <laughs> นี่ห้ามกินอันนี้นะแทบจะชั่งตวงวัดเลยนะห้ามกินอะไรข้าวก็ต้องข้าวแบบนี้ไอ้แกงนี่ไม่ต้องพูดถึงราดหน้าอะไรทำนองนี้ต้องกินอกไก่ปั่นอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็คือต้องวัดเลยแหละวัดแคลอรี่แต่นี้ถ้าแคลอรี่ได้เนี่ยต้องดูด้วยว่าไอ้ที่ผลิตแคลอรี่เนี่ยมันเป็น
ค่ะใช่
มันเป็นดีเปล่าไขมันเลวเนี่ย
เป็นไขมันหรือเป็นคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะอืม
อ่า carb ก็ต้อง carb ก็ต้องต้องไม่มี carb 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 มีไว้ออกออกกำลังกายให้มีแรงเพราะตัว
อืม
carb นี่ทำให้เกิดแรงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวไขมันดีต้องเพิ่มนะให้กินไอ้ถั่วอัลมอนด์อะไรพวกเนี้ยนะ
ค่ะ
เออไอ้ถั่วอัลมอนด์น้ำมันรำข้าวอะไรทำนองเนี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้กลุ่มนักออกกำลังกายนะเพราะนักออกกำลังกายมีมีสองสองอันหนึ่งเพื่อ
ค่ะ
beauty กับเพื่อ healthy
ค่ะ
beauty ก็คือคนอายุน้อยออกกำลังกายให้รูปร่างดีแล้วก็เพื่อความสวยงามส่วนคนอายุสักห้าสิบสี่สิบปลายหกสิบอะไรเงี้ยหมอบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่ไม่วิ่งนะถ้าคุณหรือว่าคุณไม่ออกกำลังกายนะเพราะบางทีวิ่งก็ลำบากเพราะว่าเข่ามันเสียใช่ไหมถ้าคุณไม่ออกกำลังกายขนาดนี้หัวใจเต้นขนาดนี้นะคุณจะต้องเจอแบบนี้นะไอ้กลุ่มเนี้ย ไอ้กลุ่ม healthy เนี่ย ที่พูดง่ายๆคือมึงซื้อลู่วิ่งมาหรือว่าไอ้กลุ่มเนี้ยกลุ่มเพื่อน
ค่ะ
เนี่ยเพื่อนชัชชาติที่ไปวิ่งเนี่ยดูใช่ไหมเช้าๆเลยนะที่แกที่ที่แกไปก็จะมีกลุ่มเนี้ยกลุ่ม
ค่ะ
aging อ่ะกลุ่ม
ค่ะ
aging ที่ที่สนใจการออกกำลังกายกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มเป้าหมายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่พูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือเอ่อ preventive คืออันเนี้ยคือตัวเนี้ยไอตัวกะทิธัญพืชเนี่ยนะฮะเทสตี้ฟิตเนี่ย
ใช่
เพื่อ preventive ด้วยนะ
ค่ะ
ว่าไอ้ตัวที่เรียกว่าจะทำให้เราอันนี้ก็คือ อาหารกับออกกำลังกายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือถ้าคุณเอาเข้าเนี่ย ออกกำลังกายคือเอาออก อาหารคือเอาเข้านี่อาหารเนี่ย คือเอาเอาออก คือการเอาเข้าเนี่ยระวังง่ายกว่าเอาออกมันยากไง คุณพนักงานวันนี้คุณต้องวิ่งต้องประมาณสักโอ้โหห้ากิโลเนี่ยห้ากิโลเหนื่อยมากเลยนะ
ใช่ใช่จริงค่ะ
แต่วิ่งบนลู่นี่คุณก็ต้องยกยกไอ้ตัวนั้นขึ้นไปด้วยยกความชันด้วยใช่ไหมเหนื่อยมากเลยเอ้ยถ้าอย่างนั้นเลยคุณเลิกกินไปเลยเลิกกินแกงไปเลย
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าพอมีเทสตี้ฟิตแล้วเนี่ยไอ้คุณไม่ไม่ต้องเลิกมันมีโค้กซีโร่นะคุณยังกินโค้กได้อยู่แต่ว่าคุณต้องกินโค้กซีโร่เดี๋ยวนี้ไปดูนะในตู้แช่เนี่ย เหลือแต่โค้กธรรมดาเต็มเลย
อืม
โค้กซีโร่เนี่ยเรียกว่าหายไปเลยไอ้ไอ้โค้กซีโร่เนี่ยไม่มีถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าโค้กซีโร่เนี่ยตอนหลังเนี่ยผลิตออกมาเนี่ยรสชาติเหมือนโค้ก
ใช่ใช่
ธรรมดาอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะเทสตี้ฟิตเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ทำจากธัญพืชอย่างเดียวนะ คือรสชาติเนี่ยออกมาเหมือนกะทิที่ทำจากมะพร้าว ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อันเนี้ยไอตัวหลักเนี่ยนะมันเป็นของเทสตี้ฟิตเนี่ยนะถ้าจะทำให้ดังกว่านี้นะมันต้องไปร่วมกับร้านอาหารด้วยนะ เออร้านอาหารเนี่ยที่บอกว่าเนี่ยอันเนี้ยทำแกงเนี่ยโดยเทสตี้ฟิต
ค่ะ
ใช่ไหมพอใช้เทสตี้ฟิตเฮ้ยไอ้คนกินนี่คือเลือกร้านนี้ดีกว่าเว้ยเพราะว่านี่ก็
อืม
เหนื่อยแล้วกินไอ้แกงนี่เดี๋ยวก็ต้องไปวิ่งแล้วใช่ไหมเฮ้ยถ้ากินอันนี้เนี่ยคือวิ่งแล้วเราก็ไปซ่อมแซมส่วนอื่นไม่ได้มาวิ่งเพื่อไอ้พะแนงพะแนงหมูเนี่ย
ค่ะ
อันนี้คือทางการตลาดนะต้องไปร่วมด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมเออมีไปร่วมไหมไปร่วมกับไอ้ร้านอาหารดังๆไหมหรือเสนอตัวไป
ใช่ค่ะ คือ มีค่ะเราก็พยายามเสนอร้านอาหารดังๆที่มีเชนอยู่นะคะก็อยู่ในช่วงของการพัฒนาอยู่แต่ว่าอย่างลูกค้าที่เป็นลูกค้าเรามานานแล้วส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่เป็นร้านอาหารที่เป็นเพื่อสุขภาพอยู่แล้วค่ะ
เออมี มีที่ไหนบ้าง ครับ ครับครับมีร้านไหนบ้างฮะบอกมาเลยครับ
มีร้านคุณเชิญค่ะร้านคุณเมเวจจี้อะไรเงี้ยค่ะจะเป็นแนวเหมือนกับเป็นเอ่อมังสวิรัติอะไรเงี้ยเพราะว่ากลุ่มเนี้ยจะเป็นกลุ่มคนที่รักสุขภาพอยู่แล้วค่ะ
อ่า อ่า เป็นร้านธรรมดาสิ
อย่างร้านคุณเชิญเนี่ยเขาใช้มานานแล้วค่ะ
ครับเอาร้านธรรมดาเลยให้อันนี้ต้องร้านธรรมดาใช้เพราะว่าคนกินเนี่ยมันต้องรักสุขภาพ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมก็เหมือนเดิมเหมือนว่าสมมติไอ้ที่พูดโค้กอ่ะขอไปที่เอ่ยนามนะโค้กซีโร่เรามีโค้กซีโร่แล้วกูมีก็มีโค้กธรรมดา
อืม ค่ะ
อันนี้บอกว่าเอาพะแนงหมูนะสมมติพะแนงหมูเนี่ยใช้กะทิธัญพืชจากพะแนงหมูอันเนี้ยกะทิมะพร้าว
ค่ะ
ใช่ไหมและไม่ไม่ใช่ว่าไอ้คนที่กินพะแนงหมูที่เป็นกะทิธัญพืชเนี่ยต้องเป็นคนที่เป็นผู้ป่วยนะ
ค่ะ อืมจริงค่ะอาจารย์
อาจจะเป็นคนออกกำลังกายอาจจะเป็นคน preventive เพราะคือตอนนี้ในเชิงสุขภาพเนี่ยเขาเน้น preventive นะ
จริงค่ะ
อ่าแม้กระทั่งเนี่ยไปซื้อ
รักษาทีหลังไม่ไหวค่ะ
ผมไปพูดให้กันแน่ผมไปพูดให้กับเอ่อบริษัทประกันเนี่ยบอกเลยว่าเนี่ยอาจารย์คนที่ออกกำลังกายเนี่ยเป็นสมาชิกฟิตเนสเดียวใบมานี่ค่ากรมธรรม์นี่ลดลงนะส่งอ่ะ
อืม
เพราะมันคือ preventive ไง
อืมอืม
คืออันเนี้ยของเรานี่คือ preventive
อืม
เพราะฉะนั้นตลาดใหญ่มากนะแล้วก็เอาให้อันนี้ให้เขาไปทดลองเลยก็ได้ นะฮะแล้วก็ลองทำเลยถ้าอร่อยเหมือนกันเนี่ยแล้วแพงไหมเนี่ยแพงไหม
ค่ะ
ของเราแพง
จริงๆแล้วราคาพอๆกันกับกะทิแล้วค่ะวันนี้
เอาบอกกะทิเลยแต่ราคาพอๆกับกะทิจะใช้กะทิอยู่ใหญ่
พอกันเลย ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้ตลาดกว้างมากเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือ aging มาแล้ว aging เนี่ยตามใจปาก
ค่ะ
แล้วแล้วอาหารของไทยเนี่ยนะกะทิเนี่ยผมว่ามีครึ่งหนึ่ง
จริงค่ะ
เนี่ยต้องกลับไปกินกะเพราอีกแล้วเดี๋ยวนี้ก็ไม่กล้าใส่น้ำปงน้ำปลาอะไรแล้วนะ
ค่ะ
มันเป็นโรคโซเดียมอีกอะไรพวกนี้
ตัวโซเดียมค่ะ
แล้วตอนนี้คนไทยนี่ concern มาก ตอนนี้ตอนนี้รักสุขภาพมากเพราะว่ามันเข้าโรงพยาบาลบ่อย
ใช่แล้วเข้าทีมันแพงมากอะค่ะอาจารย์
เลย ก็แพงแล้วก็คุณว่าซ้ำคุณอาจจะมีประกันสังคมอะไรพวกนี้มันมันช่วยได้ระดับหนึ่งนะ เออแล้วก็เนี่ยผ่าตัดหัวใจเนี่ยนะมัน
อืม
หลายแสนอะ เมืองนอกนี่
นอกจากนั้นแล้วร่างกายมันไม่เหมือนเดิมนะคะอาจารย์หลังจาก
ห้าล้านเนี่ย อ่าใช่ไหม
อันนี้สำคัญ
บายพาสทำบอลลูนอะไรทำนองเนี้ยหรือไม่คุณก็วิ่ง คุณวิ่งไหวไหมล่ะวิ่งไหวก็โอเคแต่ว่าวิ่งก็แต่ คนที่วิ่งนะมันก็จะไม่กินโดยธรรมชาติอ่ะ
ใช่ใช่จริงค่ะจริง
มันคือมันไม่กินโดยธรรมชาติใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของเจ้าของแบรนด์นี่ต้องส่งเสริม
จริง ค่ะ
เราเกิดได้เพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ย ช่วยทำการตลาดให้เรา ไม่งั้นทำกะทิไปไหมอ่ะ
ค่ะ
อ้าวไอ้โรงพยาบาลเนี่ยทำไอ้บอกไม่ให้กินกะทิแล้วเสิร์ฟกะทิให้ลูกค้าทำไมก็เขาทำการตลาดให้เราไง
ค่ะ
อันเนี้ยผมเน้นเลยนะไปทำไป เผลอๆไปร่วมกับคนที่มาทำในเซเว่นก็ได้อะมันมีนี่
ใช่ค่ะเราก็พัฒนาอยู่ค่ะอาจารย์เราก็อยาก
เอ อ
ในอาหารที่เป็น frozen อุ่นปุ๊บโอ้โหสุขภาพดี
เอ อแล้วก็นี้ให้เขาไปลองเลยแล้วปรับปรับจนอร่อยเท่ากับที่คุณทำจากกะทิอ่ะแล้วบอกเลยทำโดยมะพร้าวกะทิเทสติฟิตนี่คือเรียกว่า co-branding
ค่ะ
นะแล้วเรามีขายในเซเว่นอยู่แล้วนี่พวกเราในเซเว่นอวอร์ดมีอยู่แล้วใช่ไหม
กำลังจะเข้าค่ะกำลังจะเข้าเซเว่น
เออมันต้องได้อยู่แล้วไม่ว่าจะมีถ้าไม่มีก็ซื้อในไอเซเว่นในนี่ก็ได้เซเว่นแคตตาล็อก
เซเว่นแคตตาล็อกค่ะ
เออผมซื้อประจำเพราะว่าก็เดินไปที่เซเว่นไม่เสียค่าส่ง ใช่ไหมฮะแล้วคุณคิดดูแต่ครัวแต่ละคนนี่ทำมาแล้วนี่ในช่วงโควิดนี่ทำอาหารกินเองกันเยอะนะ
ค่ะใช่ จริงค่ะ
เพราะเขากลัวว่านี่ไปทำแล้วมันในโควิดมันจะลงมาเนี่ยใช่ไหมฉีดกันบางคนฉีดเป็นอาหารนี่ก็เกินไปใช่ไหมนี่เหมาะแล้วนะฮะอันนี้ก็คือแม่บ้านที่รักษาสุขภาพ
ค่ะ
โอ้ตลาดเนี่ยคืนนี้ผมกำลังพูดเรื่อง scaling นะ
ค่ะ
อ่าพูดเรื่อง scaling เพราะว่าสิบหกปีแล้วเนี่ยมันต้องผมว่าส่งออกก็มีอยู่แล้วล่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออส่งออกไปต่างประเทศในร้านอาหารไทยอะไรทำนองเนี้ยแล้วของเรานี่เป็นร้านระดับบนด้วยนะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะจริง
เออร้านเอส แอนด์ พี เงี้ยก็ต้องใช้ใช่ไหมร้านไอ้เนี้ยร้านไอ้พวกไอ้
ค่ะ
บ้านไอซ์อะไรพวกนี้
ค่ะ
ใช่ไหมไม่งั้นจะกินยาเป็นอาหารนะ อ่าถ้าเกิดว่าคุณใช้มะพร้าวกะทิของเท็ดดี้ฟิชนี่อาหารเป็นยา
อืม
อ่าเพราะว่าเนี่ยของเราเนี่ยคุณเพิ่มไขมันดีด้วยนะนอกจากไอ้ตัวเนี้ยคุณไขมันเลวมันจะลดแต่คุณเพิ่มไขมันดีด้วยนะ เพราะใช่ไหมเพราะว่าไขมันดีนี่มันมาจากไอ้เนี่ยธัญพืชใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
เออเพราะฉะนั้นนี่มีแนวทางเยอะมากเลยเราอย่าหยุดแค่นี้
ค่ะ
ไอ้รางวัลนี่ก็ชิงไปเพราะว่ารางวัลนี่เป็นก็เป็นตัว กันนี้ได้มากี่รางวัลแล้วเนี่ย
อ๋อเยอะเหมือนกันค่ะอาจารย์หลายรางวัลอยู่ค่ะค่ะ
เออ นะฮะนะขออวยพรให้โชคดีนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ผมถือว่าช่วยช่วยคนไทยด้วยนะ เพราะว่าทำให้เราป่วยน้อยลงเนี่ยแล้วก็อร่อยโดยที่ไม่ทำลายสุขภาพนะฮะหมดเวลาแล้วฮะวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ฟังครับพักสักครู่ครับ
ต่อยอดธุรกิจให้รอดและเติบโตอย่างยั่งยืนใน Thinking Network โดยธัญวัฒน์ ชัยตระกูลชัย
สนับสนุนโดย อัพเวลรถให้แรงเร้าใจกับบางจาก อี ยี่สิบ เอส อี โว และ
เพียว เครื่องกรองน้ำต้องเพียว ถ้าดื่มน้ำต้องเพียว ผ่านเครื่องกรองน้ำจากเพียว เครื่องกรองน้ำต้องเพียว
ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกา
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุอสมท MCOT Radio Network เก้าสิบหกจุดห้า FM คลื่นความคิดเข้มทุกสาระข้นทุกความคิดต่อไปนี้เสนอข่าวจากสำนักข่าวไทย